ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดได้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีการผลิตและลักลอบนำเข้ามาจากต่างประเทศ ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สอง กอรมน มีบทบาทและหน้าที่ในการบูรณาการเพื่อวางแผน อำนวยการ ประสานการปฏิบัติในส่วนงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พร้อมขับเคลื่อนการจัดตั้งหมู่บ้านหรือชุมชนเข้มแข็ง เอาชนะยาเสพติด
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาไหม ไม่กลับบ้านเหรอยังไม่กลับบ้านเหรอน้องกลับบ้านก่อน
โครงการนาคาพิทักษ์รักประชา เป็นโครงการที่เกิดจากการบูรณาการร่วมกันของกอรมนจังหวัดสกลนคร หน่วยงานด้านการปกครองทุกภาคส่วน งานด้านสาธารณสุข อาสาสมัคร และประชาชนในชุมชน ที่ตระหนักถึงปัญหาผู้ป่วยจิตเวชที่เป็นผลต่อเนื่องจากการใช้ยาเสพติดเป็นเวลานาน โดยมีทีมงานผู้รับผิดชอบในการดูแล ติดตาม ประเมินอาการของผู้ป่วย และชุดเผชิญหน้าเข้าไประงับ ควบคุม หรือแก้ไขเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
คนรุ่นใหม่ก็ค่อนข้างจะเสพน้อยลง แต่คนรุ่นเก่าที่เสพแล้วอาจจะมีปัญหาเรื่อง ภาวะ ติดต่อ โรคซึมเศร้า นะครับ เป็นเกี่ยวกับโรคจิตเวชที่ผลพวงมาจากยาเสพติด
ก่อนที่จะนำส่งผู้ป่วย ก็ทีมก็จะมีทั้งญาติผู้ป่วย มีอสม มีผู้นำชุมชน อ่า แล้วก็ทีมของปกครองนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เราจะนัดหมายกันเพื่อที่จะประชุมหารือ เตรียมความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยของแต่ละภาคส่วน เพราะว่าเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือ ทำให้ผู้ป่วยอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขที่สุด
การจัดระเบียบสังคมเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการป้องกัน แก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับเรื่องแรงงานต่างด้าวเรื่องการค้ามนุษย์
จังหวัดมุกดาหาร โดยเฉพาะอำเภอว่านใหญ่ เป็นพื้นที่เสี่ยง และต้องเฝ้าระวังการนำเข้ายาเสพติดอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้กอรมนได้บูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐ ผู้นำชุมชน และชาวบ้าน ขับเคลื่อนศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามชายแดน ตำบลว่านใหญ่ โดยมีชุดปฏิบัติการชรบ บ้านหนองผือ ทำหน้าที่เฝ้าระวังอย่างเข้มแข็ง จนทำให้บ้านหนองผือแห่งนี้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประกวดหมู่บ้านเข้มแข็ง เอาชนะยาเสพติดตามชายแดน
ผมยังจำ วันนั้นได้ดีแม้จะผ่านไปหลายปีที่ผม ฝึกอพปโดยกรมนครั้งแรกนะครับก็สอนในเรื่องของการอยู่ร่วมกันเรื่องของการรับฟังเสียงพี่น้องประชาชนเป็นหลักแล้วก็การแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีศูนย์เราเนี่ย สร้างพลังสร้างการรับรู้ให้กับตัวแทนของพี่น้องซึ่งเป็นชุดชลบเนี่ยเข้าใจว่าเราต้องหวงแหนดูแลพี่น้องด้วยพวกเราในปัจจุบันก็มีการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานด้านความมั่นคงทุกหน่วย
เราทุกคนนะคะช่วยกันดูแลและสอดส่องเพื่อให้ยาเสพติดมันหมดไปจากหมู่บ้านของเรา
ที่บ้านคลองหาด จังหวัดเพชรบุรี กอรมน ได้เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้กับชุมชน ในการสร้างชุมชนเข้มแข็ง ปลอดภัยจากยาเสพติด โดยการใช้ดนตรีเป็นสื่อกลางสำหรับเยาวชน รวมถึงการให้โอกาสกับผู้หลงผิด ได้กลับตัว กลับใจ คืนสู่ครอบครัว
ทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหาด ก็เปิดโอกาส ให้บุคคลอย่างผมที่ว่าพ้นโทษออกมาได้เข้าทำงานที่องค์การบริหารครับ เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ว่าสังคมเปิดโอกาส ให้ผู้ที่กระทำความผิด
ยาเสพติดไม่เคยทำให้ใครได้ดีครับ ทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงออกให้ห่างครับเพื่อชีวิตที่ดี
นอกจากนี้ กอรมน ได้ขับเคลื่อนโครงการจัดตั้งหมู่บ้านแกนหลัก เพื่อเอาชนะยาเสพติด รวมถึงการจัดตั้งระบบเฝ้าระวังของหมู่บ้าน โดยดำเนินการประสานงานร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมาย ผู้นำชุมชน เพื่อให้เกิดเป็นชุมชนเข้มแข็งในการเอาชนะยาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม นับตั้งแต่การปฏิบัติการตั้งจุดตรวจ ฝึกการค้นยานพาหนะ ฝึกการตรวจค้นบุคคล และการลาดตระเวน ดังนั้น กอรมน ในฐานะหน่วยงานที่มีบทบาทและหน้าที่ในการอำนวยการประสานงาน พร้อมทั้งให้การสนับสนุนหน่วยงานในทุกภาคส่วน ในการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับพื้นที่ในระดับตำบล ไปจนถึงระดับจังหวัด เพื่อความสุขของประชาชน และนี่คือหนึ่งในคำตอบที่ว่า กอรมน มีไว้ทำไม กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส